มาเลยจ้าพี่ๆจ๋าใครที่กำลังมี plan นะคะ จะไปทะลงทะเลหรือว่าไปเที่ยวเนาะแม่เนาะแดดประเทศไทยก็คือสุดฤทธิ์สุดเดชกันไปเลย วันนี้นะคะน้องจ๋ามีงานสเปรย์กันแดดค่ะแม่ ราคาดีมาก วันนี้ flash sale ให้เลยแม่ตกกระป๋องละ สี่สิบสอง บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ เป็นงานสเปรย์กันแดดสามารถใช้ได้ตั้งแต่ทั้งหน้าทั้งตัว คือใช้ได้หมดเลย แล้วใครที่ไม่ชอบทาครีม ไม่ชอบความเหนียวเหนอะหนะของครีม พี่ๆมากดงานสเปรย์กันแดดไปใช้ได้เลยนะ ตัวนี้น้องเด็กใช้ได้นะคะสำหรับสูตรน้องเด็กจะเป็นขวดสีฟ้านะนะคะ ตัวนี้เป็น เอส พี เอฟ ห้าสิบ แล้วก็ พี เอ อีกสามบวกกันไปเลยนะจ๊ะ พี่ๆสามารถกดไปได้เลยนะจ๊ะงานราคา flash sale เหลือกระปุกอ่ากระป๋องละ สี่สิบสอง บาทเนาะวันนี้พี่ๆซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งราคาเหลือแค่ แปดสิบ เท่าไหร่อะแม่แปดสิบสี่ บาทเท่านั้นเลยนะคะ กระป๋องละ สี่สิบสอง วันนี้ราคา flash sale นะคะ แปดสิบสี่ บาท หรือใครบอกว่า อุ๊ย ทำไมพี่เห็นราคาถูกกว่านั้นค่ะ คุณพี่มีคูปองนะคะ คุณพี่สามารถกดชำระเงินได้เลยนะจ๊ะ ใช้คูปองรับสิทธิ์นะคะ แล้วก็ใช้งานนะคะ เก็บคูปองรับสิทธิ์ใช้งานนะคะชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะ เพราะว่าคูปองมีจำนวนจำกัดนะแม่ หรือว่าใครที่เข้ามาแล้วแบบ อุ๊ยทำไมไม่ทันราคา flash sale ไม่เป็นไรค่ะแม่ น้องมีหลากหลาย flash sale ให้พี่ๆเลือกเลย มากดกันไปได้เลย เพราะว่าราคาเต็มเนี่ยกระป๋องหนึ่ง สองร้อยเก้าสิบเก้า บาท วันนี้เปิด flash sale ราคาไม่ถึงร้อยเลยค่ะคุณพี่ กดไปใช้ได้เลยนะจ๊ะ ตัวนี้จะช่วยปรับสภาพผิวเนาะให้มีความแบบเออ tone up ขึ้นมาหนึ่งเฉด พร้อมกับให้ความชุ่มชื่นผิวแล้วก็ปกป้องแสงแดดค่ะแม่นะคะ จะบอกว่าแสง ยู วี นี่คืออันตรายมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยควรจะต้องทากันแดดนะแม่ไม่ว่าจะเป็นกันแดดหน้ากันแดดตัวต้องทาเลยค่ะพี่ๆจ๋านะคะ ตัวนี้เขาจะเป็นงานสเปรย์แล้วก็มีนวัตกรรมแบบใหม่หัวสเปรย์แบบใหม่ค่ะแม่ใช้งานง่ายกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ได้ละอองที่ละเอียดขึ้นนะคะ ด้วยหัวฉีดแหวนนวัตกรรมใหม่พ่นหมอกออกมาอย่างสม่ำเสมอนะคะ แล้วก็จะได้เป็นแบบเนื้อฟิล์มเคลือบกับผิวของเราไปเลย ตัวนี้จะไม่ทำให้เหนียวเหนอะหนะแล้วก็ได้ความเย็นสดชื่นด้วยนะคะ แล้วก็ปกป้องกันแดดได้ดียิ่งขึ้นด้วยค่ะคุณพี่ขาตัวนี้ราคานะคะยิ่งน้องจ๋าบอก flash sale ซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งตกกระป๋องละ สี่สิบสอง บาทเท่านั้นเลยแม่ รีบกดแล้วก็รีบชำระเงินภายในไลฟ์ได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้แอดมินบอกว่า ตะกร้า flash sale ใกล้เต็มแล้วค่ะ ใครยังไม่ชำระเงินนะคะ กดชำระเงินได้เลย น้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้พี่ๆแล้ว เพราะว่าตัวเนี้ยสเปรย์กันแดดขายดีมากนะคะแม่ เพราะว่าตอนนี้คือไม่ว่าจะอยู่ตรงไหนก็คือโดนแสง ยู วี กันเต็มๆ ด้วยแดดประเทศไทยเนาะแม่เนาะ ขนาดขับรถอย่างเงี้ยโอ้โห ร้อนหน้ามากๆนะคะ ร้อนหน้าร้อนแขนไปหมดเลย พี่ๆสามารถใช้สเปรย์กันแดดตัวเนี้ยฉีดได้เลยค่ะแม่ แล้วก็ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะไว้บนผิวของเราด้วย ใครที่ชอบใช้อ่าใครที่แบบว่า ไม่ชอบใช้ครีมเนาะเพราะว่ามันมีความเหนียวเหนอะหนะเกลี่ยยากเอยอะไรเอยเนาะน้องจ๋าแนะนำพี่ๆลองกดงานสเปรย์กันแดดไปใช้ได้เลย วันนี้ราคา flash sale ซื้อหนึ่งได้อีกหนึ่งเหลือแค่กระปุกละ สี่สิบสอง บาทเท่านั้นเลยค่ะนะคะ ใช้งานง่ายมาก สามารถใช้ได้ทั้งผิวหน้าแล้วก็ผิวกายเลยนะคะสำหรับสูตรน้องเด็กเนาะเป็นกระป๋องสีฟ้านะคะ คุณพี่สามารถกดไปใช้ให้น้องได้เลยนะคะฉีดห่างจากผิวประมาณ สิบห้าเซนติเมตรค่ะแม่เนาะตัวนี้เขาจะกระจายแล้วก็ทำให้เป็นแบบเนื้อฟิล์มเคลือบไปกับผิวเลย ไม่ทิ้งความเหนียวเหนอะหนะตอนนี้ตะกร้า flash sale น้องจะปิดแล้วนะ ใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นนะคะ พี่ๆจ๋ารีบชำระเงินได้เลยนะคะ คุณพี่บอกว่าสั่งซื้อแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะแม่ เดี๋ยวน้องนะคะ เตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลยสำหรับคนที่พิมพ์เข้ามาเนาะว่าสั่งซื้อแล้วนะคะนี่นะคะ แม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้พร้อมไปกับรอบแรกเลยพี่ๆจะได้รับสินค้าไวขึ้นนะคะอะใครยังไม่ชำระเงินรีบชำระเงินได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดมินบอกว่าจะปริ้นออเดอร์เตรียมแพ็คแล้วจ้านะคะ รีบชำระเงินได้เลยนะคะคุณพี่